วันนี้เราก็อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Mobile Legends นะครับผมก็มาเยอะมากนะครับผมในส่วนของสกินอาร์มอนนะครับผมแล้วก็อัปเดตใหม่ แล้วก็แบบทั้งสกินแจกสกินแฟนนี่โอ้โห กิจกรรมคือแบบเยอะมากๆเลยนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามีอะไรเข้ามาบ้างโอ้อันนี้ก็เป็นสกินนะ ก็ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่อนข้างที่จะสวยมากเลยนะ ผมลองไปดูเอฟเฟกต์ละ โคตรสวยครับผมเป็นสกินนี้นะฮะจูซินนะครับผม อือหือดูครับผม โอ้โห น่ารักมุ้งมิงกันเลยนะครับผมมาในแนวของแฮปปี้นะครับผมก็ เก้า ปีนะครับผมก็สกินก็คือว่าสวยมากนะครับผมลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อ่าครับเพื่อนๆก็อยากจัดก็อัดไปเลยครับผมแล้วก็กิจกรรมมีแบบเยอะมากมายเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมเริ่มในกิจกรรมหลักก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับ ให้ครบรอบสว่างเจิดจ้านะครับผมสำหรับสกินแฟนนี่นะครับผมอ่ะวิธีที่จะรับสกินแฟนนี่ตัวนี้นะครับผมก็จะทำในส่วนของอันนี้นะครับผมสะสมเหรียญนะครับผม เนี่ย หนึ่งหมื่น แปดร้อยนะครับผมสำหรับสกินก็ค่อนข้างที่จะ rare มากนะครับผมแต่ถ้าคนไหนไม่ชอบหรือว่าไม่ใช่ main แฟนนี่นะครับผมก็จะมีในส่วนของสกินนี้ครับผมอ่าก็จะเป็นหีบสุ่มสกิน epic ฉลองครบเก้าปีนะครับผมก็จะสุ่มตามนี้เลยนะฮะก็จะมีสกินแบบ ลูกลายแบบเลยนะครับผมอ่าสำหรับ epic เนาะแต่สำหรับผมก็เอาแฟนนีไว้ดีกว่านะครับผมถึงแม้จะเล่นไม่เป็นแต่ก็มีติด ไอ ดี ไว้แต่ถ้าคนไหนเป็น main ตัวไหนก็สามารถเลือกได้เลยนะครับผมแล้วก็พอเราได้เอ่อเหรียญตัวนี้มาใช่ไหมครับผมที่เป็นสีแดงเนี่ยอ่ะเราก็สามารถเอามาแลกของได้ครับอันนี้จะเป็นของทดลองนะไม่ใช่ของถาวรแต่ส่วนของถาวรจะเป็นในส่วนของตัวนี้ครับผมป้ายประกาศชื่อนะครับผม แปดพันห้าร้อย แล้วก็อันนี้ เก้าพันแปดร้อย ก็ ค่อนข้างที่จะแพงเนาะแต่ผมว่าเอาสกินของแฟนนี่ดีกว่านะครับผมตอนนี้ผมก็ มีแค่นิดเดียวนะครับผมแล้วก็ร้านค้าก็ยังไม่เปิดนะอันนี้มีถาวรด้วยนะครับผมในส่วนของ เอฟเฟกต์เกิดนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนเอฟเฟกต์สังหารนะครับผมก็ เนี่ยนะฮะราคาก็ตามนี้เลยนะครับผมก็เวลาซื้อก็ดูให้ดีนะครับผมอันไหนที่ลองก็คือแบบ เออเป็นของวันนะครับผมก็นั่นแหละ ส่วนสำหรับคนไหนที่เล่นไม่ทันก็ไม่เป็นไรฮะผมแนะนำว่าเอาชิ้นส่วนฮีโร่แล้วกันนะครับผมแต่คนไหนที่เล่นทันก็เอาเอฟเฟกต์นี้เลยฮะก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับผมสำหรับสกิน เนี่ยแล้วก็วิธีทำภารกิจนะครับผมก็ อ่ามันก็จะมีรายละเอียดหลายรูปแบบนะไม่ว่าจะเป็นถ่ายรูปนะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มภารกิจรายวันก่อนเลยในภารกิจรายวันนะครับผมก็เข้าเกมทุกวันนะแล้วก็เล่นให้จบหนึ่งแมตช์นะครับผมแล้วก็รายสัปดาห์ก็จะมีแจกทีละยี่สิบบ้างห้าสิบบ้างแล้วก็ทำภารกิจนะครับผมเล่นจบ ถึงยี่สิบแมตช์นะครับผมก็จะแจกชิ้นส่วนอย่างมากมายนะครับผมอ่ะเราก็จะมาดูเริ่มอันนี้ก็สามารถดูรายละเอียดข้อมูลได้นะครับผมแล้วก็มีการถ่ายภาพถ่ายอะไรไว้ให้ด้วยนะครับผมเกมค่อนข้างที่จะใส่ใจนะครับผมแล้วก็มันก็จะมี กิจกรรมที่แบบโอ้โหอีกเยอะมากมายแล้วก็มาอีกนะคะสำหรับแจกเพชรนะครับผมเพชรที่เอาไว้เป็นส่วนลดแล้วก็สามารถใช้ฟรีได้นะครับผมในบางกิจกรรมนะ แล้วก็แบบโหคือแบบกิจกรรมเยอะมาก ความสำเร็จ เก้า ปีแบบจำกัดแล้วก็แจกนะครับผมในส่วนของบัตรป้องกันดาวนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็อย่าลืมไปบวกไว้ด้วยนะฮะอ่าเนี่ยฮะก็อย่าลืมแชร์กันด้วยนะครับผมก็จะเปิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับผมแล้วก็ในส่วนของกิจกรรมแฟนนี่นี่ก็ถ้าเริ่มตั้งแต่วันนี้ก็มีประมาณ สี่สิบ วันนะครับผมก็คนไหนที่เพิ่งมาเล่นก็อย่าลืมนะฮะไปจับจองกันได้นะครับผมพรละอองดวงดาวนะครับผมก็สามารถเป็นไปแลก skin ได้นะครับผมก็อ่านรายละเอียดให้ดีนะก็คือว่าเนี่ยเราก็จะเอาคะแนนไปแลกเป็นชิ้นส่วนหรือว่าเป็นสามต่อหนึ่งหรือว่าเป็นในส่วนของการแลกเป็นพรละอองดาวนะครับผมเพื่อที่จะไปซื้อของรางวัลนะครับผมหรือว่าเป็นแลก skin ในเกมนะครับสำหรับผมก็อืมมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เอาเป็น skin ดีกว่านะครับผมแต่คนไหนที่มี skin เยอะแล้วมี skin ที่ชอบส่วนตัวก็สามารถไปจัดได้เลยนะครับผมอ่ะอันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะในส่วนของเฟนนี่ skin ตำราต้องคำสาปของโครฟรานะครับผมก็อย่าลืมไปทำนะยังมีเวลาอยู่สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะครับผมในส่วนของอาร์มอนนะครับผมส่วนอาร์มอนนี้ก็นั่นแหละฮะก็คือแบบเพื่อนๆก็สามารถที่จะสุ่มได้เลยนะสำหรับสายเติมนะครับผมก็ใช้ประมาณสัก แปดพันห้าร้อย ถึง หมื่นสองพัน นะครับผมแต่คนไหนอยากประหยัดก็มันก็จะมีในส่วนของโทเค็นฟรีนะเหมือนเราใช้เติมเงินอ่ะมันก็จะได้ในส่วนนี้มานะครับผมก็จะเสียประมาณตัวหนึ่งก็ประมาณ หกพันห้าร้อย นะครับผมแล้วก็วิธีที่เราจะได้รับก็นั่นแหละครับอ่าเราสามารถเลือกได้นะรางวัลยอดที่หกนะครับผมก็คือว่ามันจะสุ่มในนี้เราสามารถเลือกเอาการันตีได้ส่วนผมเลือกเป็นอันนี้นะหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมรางวัลชั้นยอดที่ห้านะผมก็เลือกเป็นในส่วนของหนึ่งร้อยห้าสิบแต่คนไหนที่ไม่มีก็สามารถเลือกได้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของพื้นฐานก็เลือกในส่วนของ skin ที่ตัวเองไม่มีนะหรือว่าอ่าก็ตามใจเพื่อนๆละกันนะครับผมสำหรับ Elite ก็เลือก skin ที่ตัวเองไม่มีเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ Special ก็นี่ครับผมก็จะเป็น skin ประมาณนี้นะครับผมเลือกที่ตัวเองไม่มีแล้วก็คนไหนที่อาจจะไม่ใช่ main อาร์มอนนะครับผมรอบนี้ก็มาแอดลาร์ดแล้วก็โบรดี้นะครับผมบอกเลยสุดจัดนะครับผมดูเอฟเฟกต์ skin สกอนสำหรับอาร์มอนค่อนข้างที่จะเท่นะแต่สำหรับผมมันมีความคล้ายๆกับอืมกับโรแนนเนาะอืม skin ไปในทางเดียวกันนะครับผมอันนี้ก็เป็นของ Collector นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นของ Atlas นะครับเป็น skin ปลาหมึกนั่นเองที่ถอดร่างมาแล้วก็ยกอะไรประมาณ skin นี้ค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็ rare มากๆเลยนะครับผมก็คนส่วนน้อยที่มีโอ้โหและเอฟเฟกต์อลังการมากๆเลยครับผมอื้อหื ทุกอย่างอยู่ในกำมือ แล้วก็ skin นี้นะครับผมก็เป็นในส่วนของโบรดี้นะครับผม อันนี้ออกไปในทางมหาเทพเนาะ เออ เป็นแบบกวาดล้างวิญญาณ อืม ค่อนข้างที่จะหล่อเลย อะไรประมาณเนี้ย เหมือนวอนดูเนาะ เหมือนเทปคอนโทรลอะไรประมาณนี้สำหรับผมนะ แต่สำหรับเพื่อนก็สามารถคอมเมนต์กันได้ว่าชอบตัวไหนนะครับผม อ่ะ แล้วก็นั่นแหละวิธีสุ่มนะครับผมก็จะสุ่ม อ่า เหมือนสุ่มเนี่ย มันจะมีเหมือนการันตีรางวัลนะครับผม ถ้าผมสุ่มอีกสองครั้ง ผมจะได้ อ่า ขั้นที่หกนะครับผมการันตีนะ แต่ถ้าสมมติโอกาสลุ้นเราอาจจะได้ อาร์มอน Collector นะครับผม อาจระหว่างทางนะครับผม อาจจะมีโอกาสที่จะได้นะครับผมก็ถ้าคนไหนดวงดีนะครับผม แต่ถ้าคนไหนดวงไม่ดีก็ ก็ไม่เป็นไรครับ ประมาณ หกพันห้าร้อย ถึง แปดพันห้าร้อย การันตีตามที่ผมได้แนะนำไปนะครับผม โอเค แล้วก็ในส่วนของกิจกรรมนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมรอก่อนนะ สำรองทีปาร์ตี้วันเกิดนะครับผม ก็เหลือแค่ สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม คนไหนที่มาดูอาจจะในส่วนของพรุ่งนี้แหละประมาณ สามโมงก็จะให้เลือกรับ skin ฟรี แล้วก็ตัวละครฟรีนะครับผมก็อย่าลืมไปเลือกกันนะ ผมเลือกเป็นในส่วนของแอนเจล่านะครับผมเป็น skin ธรรมดานะครับผมอย่าลืมเพิ่มไปปฏิทินด้วยนะครับ โอเค แล้วมาดูในกิจกรรมนะครับผมสำหรับรวมทีมเอาไปเป็นชิ้นส่วนแรกนะครับผมก็พยายามกดรับแล้วก็ทำภารกิจตามนี้เป็นไปได้ก็ถ้ามีเพื่อนเล่นก็เล่นกับเพื่อนนะครับผมแล้วก็ภารกิจก็ตามนี้เลยกด ห้าสิบ นะครับผมก็จะได้ในส่วนของตั๋วนะครับผมเอาไว้ไปสุ่มนะโอ้อันนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มเลยนะ สิบ ชิ้นก็ได้ในส่วนของเค้กฉลองวันเกิดนะครับผม สอง ชิ้นแล้วก็ สี่สิบห้า ชิ้นเป็นโทเค็นสำหรับผู้กล้าเนาะ หกสิบห้า ได้สามโหแจกค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะครับผมและอันนี้ก็เอาไว้ในสุ่มของนี่มันจะเป็นกิจกรรมสุ่มยังไงก็ได้ skin อะไรประมาณนี้ก็เพื่อนๆก็สามารถจัดได้เลยนะครับโอเคแล้วคราวนี้ในส่วนของตารางนะครับผมเริ่มแล้วนะสำหรับ skin แจกฟรีนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Elite หรือว่าจะเป็น skin แฟนนี่นะครับผมอ่ะแล้วคราวนี้ในวันที่ สิบเจ็ด นะครับผมก็จะเป็น skin Special โลลิต้านะครับผมอ่าแล้วก็จะแจกวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับผมก็เป็นบัตรป้องกันดาวนะครับผมอ่ะขณะเดียวกันก็จะเป็น skin ย้อมสีของโลลิต้านะครับผมเป็นผมสีน้ำเงินนั่นเองนะครับผมอ่าแล้วคราวนี้ก็จะมีกล่องผลึกมังกรเข้ามาด้วยนะครับผมในส่วนของวันที่ ยี่สิบสี่ แล้วมาอีกทีก็ skin ฟรีรับแบบสุ่มง่ายๆนะครับผมวันที่ สิบเอ็ด เดือนหนึ่งเอ้ยวันที่หนึ่งเดือนที่สิบเอ็ดนะครับผมแล้วก็มี skin Special อีกนะครับผมวันที่ สามสิบเอ็ด ก็จะเริ่มแจกอีกแล้วก็ฟรี skin โอ้โหคือแบบเกมนี้แจกเยอะมากนะครับผมอย่าลืม ไปกดแชร์แล้วก็คนไหนที่เพิ่งมาเล่นจังหวะนี้นะครับผมเพิ่งเล่นได้นะครับผมแล้วก็มาในส่วนของสกินนะครับผม Epic เนาะก็เป็นในส่วนของรถนะครับผมก็คนไหนที่ต้องการความช่วยเหลือหรือมีเพื่อนนะครับผมก็ขอความช่วยเหลือกับเพื่อนได้แล้วก็กดมารับภารกิจรายวันนะครับผมอ่ะเล่นต่อเกมแล้วก็ช่วยคนอื่นได้นะครับผมอันนี้สำหรับผมนะเอ่อถ้ามีเพื่อนอ่ะมันจะลดเยอะมากเลยเพื่อนๆนั่นแหละเนี่ยก็คือแบบลดสูงสุดถึงแบบ เยอะฮะคือแบบจนถึงได้เก้าสิบเอ็ด เฮ้ย เก้าสิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมคือแบบแทบจะแจกฟรีนะครับผมแต่ว่าคนนั้นก็สามารถเลือกได้ด้วยนะครับผมว่าจะเอาตัวไหนนะแต่ผมก็เอาตัวนี้แหละแต่ว่าผมคงไม่ได้เอาอะฮะเพราะว่ามันแบบ อ่าผมเพื่อนน้อยนะถ้าคนไหนที่แบบอ่าอยากเป็นเพื่อนกันก็สามารถแอดกันมาได้นะครับผมแล้วก็เนี่ยเป็นในส่วนของน้องแฟนนี่นะครับผมอันนี้เป็นตัวอย่างรางวัลก็สามารถ ได้ทั้งหมดนี้เลยนะครับผมถ้าสมมติเพื่อนๆทำกิจกรรมตามเงื่อนไขแล้วฟังที่ผมอธิบายนะครับผมแล้วก็ถ้าผมอธิบายไม่ครบก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมแล้วก็คนไหนที่เอ่อเพิ่งเป็นขาจรหรือผ่านมาดูก็สามารถแนะนำกันมาได้นะครับผมเดี๋ยวเราดูเอฟเฟกต์ สกินของแฟนนี่นะครับผมอื้อหือ โอ้โหสกินแบบอย่างเท่อลังการนะครับผมมุ้งมิ้งน่ารักเลย โอ้โห น่ารักมากเลยนะครับผมสำหรับสกินนี้คนไหนที่ชอบเก็บสกินน่ารักน่ารักแฟนนี่ตัวนี้ไม่ควรพลาดนะครับ โอเคแล้วก็อันนี้นะที่เป็นในส่วนของหน้ากิจกรรมนะครับผมก็เล่นให้ครบนะครับผมในโหมดคลาสสิกหรือลงแรงก็ได้ประมาณเก้าเกมนะครับผมแล้วก็ล็อกอินต่อเนื่องนะครับผมจนถึงเจ็ดวันเนาะก็จะได้ทั้งไม้คทาแล้วก็สิ่งของต่างๆเนี่ยพอเราได้นะครับผมก็จะรวบรวมให้ถึงหนึ่งร้อยคะแนนนะครับผมแล้วเราก็จะได้สกินนะครับผมในส่วนของสกินมีทั้งหมดยี่สิบสี่วันนะรวมวันนี้ก็เป็นยี่สิบห้าวันก็จะเป็นสกิน Elite นะครับผมก็ของฟรีเพื่อนๆอย่าลืมไปจัดง่ายๆแค่เล่นวันละสี่ตานะสำหรับผมอะเล่นไม่ยากนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกิจการเล่นกับเพื่อนนะครับผมก็จะทำภารกิจได้แล้วก็แลกของรางวัลอย่างมากมายนะครับผมอ่ะ เนี่ยเพื่อนๆก็จะได้รับการ์ดมาอ่านั่นแหละครับผมแต่ว่าเป็นไปได้ก็นั่นแหละมีเพื่อนจะดีมากนะครับผม เพราะว่าเกมเนี้ยเขาก็อยากให้เพื่อนมาเล่นด้วยแหละแต่คนไหนที่ไม่มีเพื่อนก็ไม่เป็นไรนะครับผมอ่ะอันนี้ก็เป็นในส่วนของเป็นเพลงเป็นกิจกรรมเนาะเนี่ยผมลองกดดูเลย อาจจะเคลมดูว่าได้อะไรอืมว้าวมีโอกาสที่จะได้ของดีนะครับเปลี่ยนภาษาก่อน มีภาษาไทยไหมอ๋อนี่ไงภาษาไทยเราก็สามารถมากดรับให้ได้นะครับผมอ่ะ เนี่ยเปิดหีบแล้วในรางวัลนะครับผมมีเกนเจอร์ไบปะทะฮานาบินะครับผมใหญ่ตัวร้ายลูนอกคือแบบเยอะนะครับผมแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ในส่วนของของดีนะครับผมอันนี้อะไรโอ้โหกดรับไปเลย นี่คนได้รับของเก้าปีนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับผมก็อย่าลืมไป รับนะครับผมโอเคอันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบแชร์แล้วก็เอ่อได้ในส่วนของ กิจกรรมโบนัสฟรีนะอืม นั่นแหละก็คือแบบแชร์แล้วเราก็จะได้ในส่วนของของรายวันมาใช้นะครับผมสำหรับสายฟรีก็มีเอฟเฟกต์น่ารักนะครับผมแล้วก็ตัวเกมล่าสุดเขาก็เอ่อจะกำลังอัพ patch เนาะในส่วนของโหมด หนึ่งหนึ่งนะครับผมคนไหนที่รู้สึกว่าอยากทดลองกับเพื่อนหรือว่าอยากใส่เดี่ยวกับต่างประเทศก็สามารถ add เพื่อนแล้วก็เชิญเขาส่งหมายเลขห้องหรือว่าอยากบวกกันก็จัดเลยครับผมก็เป็นการแลกเปลี่ยนทักษะการต่อสู้นะครับผมว่าใครเก่งคนนั้นต้องฟังกันนะครับผมนะแล้วก็ในส่วนของก็จะมีเหมือนแบบ หนึ่ง วี หนึ่ง นะครับผมเป็นเหรียญนะแล้วก็เอามาแลกในส่วนของของนะครับผมสำหรับผมมือใหม่เนาะก็ อืมแลกเป็นอันนี้แล้วกันนะครับผมก็เป็นในส่วนของชิ้นส่วนฮีโร่นะครับผม อันแรกก็นั่นแหละครับผมก็นั่นแหละไปเล่นในโหมดกิจกรรมกิจกรรมอยู่ไหนนะครับผมก็อยู่ในโหมดนะครับผม วี เอส เอ ไอ นะครับผมก็ไปทดลองกันได้อันนี้ผมยังไม่ดาวน์โหลดนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมอ่ะแล้วคราวนี้ก็ นี่นะครับผมที่ผมบอกว่าในส่วนของ skin ที่เราต้องการนะครับผม ในสลับ special สำหรับผมอ่ะ อืมถ้าไม่ได้ชอบส่วนตัวไม่แนะนำนะครับผมเอาเป็นในส่วนของ skin แฟนนี่ดีกว่าแต่ถ้าเพื่อนๆแบบมีตัวไหนในใจก็สำหรับผมอะมองว่ามันไม่คุ้มนะ อืมนั่นแหละ เนี่ยรับ skin อีเต็ง่ายหากคุณไม่ได้รับรางวัลใหญ่ หีบสุ่ม Elite ภายในกิจกรรมคุณได้รับคริสตัลละอองดวงดาวยี่สิบสี่ชิ้นต่อคัมภีร์ความรักคุณจะได้รับหนึ่งชิ้นสูงสุดไม่เกิน สองพันสี่ร้อย ให้วันครบรอบสว่างเจิดจ้าหากคุณไม่ได้รับรางวัลใหญ่ หีบอีลิปิกฉลองเก้าปีภายใน กิจกรรมคุณได้รับคริสตัลหนึ่งชิ้นต่อพลังงานครบทุกสามแต้มไม่เกิน สามพันหกร้อย นะครับผมก็จะได้รับรางวัลใหญ่แล้วก็มาแลกในส่วนนี้นะครับ อ่ะแล้วก็อันนี้ก็โอเคพูดไปแล้ว โอเคอันนี้เป็นคู่มือนะครับผมก็นั่นแหละ อ่ากิจกรรมก็โอ้โหตั้งแต่วันที่เก้านะครับผมจนถึงวันที่สิบเจ็ดเลยนะอ่าเพื่อนๆก็ไปดูให้ดีก็ตามนี้เลยครับที่ผมได้อธิบายเบื้องต้นนะครับผมก็เป็น skin เอ้ยเป็น skin ฟรีแล้วก็เป็น skin ย้อมนะครับผมอ่ะ ก็ดูตามนี้ได้เลยนะครับผมอ่ะ ก็ที่ผมเพิ่งอธิบายไปนะครับผมเอาชิ้นส่วนละอองดาวนะครับผมไปแลก skin นะอ่ะก็ดูวันที่แล้วก็ แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับผมสำหรับคนไหนที่ไม่เข้าใจนะครับผมก็สามารถพูดคุยคอมเมนต์ถามกันมาได้นะครับผมนั่นแหละของที่จะได้ฟรีก็คือแบบเยอะมากเพื่อนๆรวมทีมตีป้อมร่วมกันแชร์รับรางวัลข้ามภารกิจง่ายนิดเดียว โอ้โหราตรีนี้ฉลองนะครับผมแอปแจกเอฟเฟกต์ผลึกมังกรก็คือแบบสุดยอดนะครับผมที่ผมได้อธิบายไปเบื้องต้นนะครับผมอันนี้อธิบายอีกรอบหนึ่ง ย้ำท้ายแล้วก็ปิดท้ายนะครับผม นั่นแหละครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแฟนนี่เนาะก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับผมก็ทำภารกิจรายวันนะครับผมทำไปเรื่อยๆแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ต่างๆที่จะ สำหรับเพื่อนๆนะครับผมโอเคนี่ก็โหมด หนึ่งหนึ่งนะครับผมพร้อมแล้วก็ไปลุยกันได้เลยนะฮะ สำหรับคนไหนที่ชอบ หนึ่งหนึ่งท้าดวลวัดประลองฝีมือนะครับผมก็มีให้จัดกันแล้วนะครับอ่ะโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์วันนี้ AHHA GAMER บายบายลาไปก่อนสวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วสามารถกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม แล้วก็สามารถคอมเมนต์อะไรก็ได้นะ